มาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับรามอินทรากิโลเมตรที่2ครับศึก R Airline อังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2558 เก็บค่าดูค่าชมได้ 506,900 บาทชาวต่างชาติ 62 คนครับคู่ที่ 5 ของรายการครับเดชฝั่งโขงสศิริลักษณ์เจอกับแอดดำทีเด็ด 99 122 ปอนด์ครับ เดชฝั่งโขงสศิริลักษณ์นี่นักชกจากสปป.ลาวครับ วันนี้ข้ามโขงมาเจอกับทางด้านของแอดดำทีเด็ด 99 นักชกจากจังหวัดราชบุรี ดังมาก่อน เด่นมาก่อนครับทางด้านของแอดดำครับวันนี้กรรมการบุญพาปรากฏผลกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ถีบซ้ายครับทางด้านของเจ้า เดชฝั่งโขงนะครับ รูปร่างสูงยาวกว่านะครับกำลังสดขึ้นมาครับวางแข้งขวาครับปล่อยตัวยกที่3ครับ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของมุมแดงนะครับได้เปรียบ 7-4 ถีบซ้ายนำครับ วางแข้งขวาครับแอดดำ แข้งซ้ายเดชฝั่งโขงแม่กำปั้นขวาแล้วก็ขวาตีได้ไม่ได้ ยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับเดชฝั่งโขงนี่3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2แพ้1นะครับไอที่แพ้ก็คือแพ้ฟ้ารุ่งอีเกิลมวยไทยครับส่วนแอดดำครับ3ไฟหลังนะครับทำดีที่สุดแค่เสมอกับจอมพิฆาตชูวัฒนะในไฟล่าสุดครับก่อนหน้านั้นแพ้มารวด แข้งซ้ายครับแอดดำครับต้องการแจ้งเกิดครับ ยังหากินได้อยู่นะอายุยังน้อยครับ20ต้นๆโดนจับและตัดล่างครับ แข้งซ้ายครับใช้ซ้ายหน้านะครับเจอขวาของเดชฝั่งโขงครับแข้งขวาเหมือนกันครับแอดดำแม่ไม่ล้มครับไม่ล้มครับแค่เสียหลักหน่อยๆ แอดดำวางไป2แข้งครับหมดยกครับ หมดยก3ครับ ขึ้นยก4ครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่ก็อยู่ที่ทางด้านของ น้ำเงินแล้วนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นทางด้านของแอดดำได้เปรียบครับ 7-4 ครับราคาเดิมนะครับเพียงแต่ว่าย้ายฝั่งได้เปรียบเท่านั้นเอง ก่อนหน้านั้นนี่ตั้งแต่คู่1ถึงคู่4นี้น้ำเงินชนะมารวดเลยนะครับ ศึก R Airline ของร้อยเอกดร.รัชตะพิสิทธิ์บรรณกรโอ้โห ใช้เหลี่ยมมาช่วยและแทงเข่าซ้ายอัดตามครับทางด้านของแอดดำครับ กรรมการบุญพาแยกออกมาครับสับมือชกต่อครับเดชฝั่งโขงเดินครับ แม่เดินกล้าๆกลัวๆครับเดชฝั่งโขงวันนี้ครับ ดูเกร็งๆดูประมาไปหน่อยครับชกไม่ค่อยจะธรรมชาติครับ แทงเข่าขวาครับ คือมวยเป็นต่อก็อย่างนี้ครับบางทีบางครั้งนี่ด้วยความกดดันของนักมวยครับ เด้งตีเข่าครับทางด้านของแอดดำครับมีซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตครับ ยอดมวยที่หาตัวจับยากแต่ผันตัวเองไปชกมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยไปแล้วครับ เด้งตีเข่าซ้ายครับทางด้านของแอดดำเสียบเข่าซ้ายไปครับเจอเข่าขวาของเจ้าเดชฝั่งโขงครับแอดดำตีขวา เสียบซ้ายไปครับ ตีเข่าขวามาครับ เป็นพี่ชายของเจ้าสุรกายทีเด็ด99นะครับแอดดำครับเจอเหลี่ยมนี้เอาเดินต่อครับเดชฝั่งโขงทำได้ต้องเดินลุยต่อครับ แทงเข่าขวา ตีขวาครับเด้งตีเข่าขวาครับทางด้านของเจ้า เดชฝั่งโขง เชื้อชาติลาวสัญชาติลาวของแท้เลยนะครับ ข้ามมาทาง สะพานมิตรภาพแห่งที่1ครับหนองคายครับมาซ้อมมวยอยู่ที่อุดรธานีครับมีหมาน้อยอุดรแล้วก็เจ๊ปุ๋ยสอศิริลักษณ์ให้การสนับสนุนครับ นานๆกลับบ้านทีแล้วครับตอนนี้โด่งดังนะครับนี่และถือว่าระดับซุปเปอร์สตาร์วงการมวยในประเทศลาวทีเดียวครับทางด้านของเดชฝั่งโขงครับ เก่งที่สุดในฝั่งโขงก็ว่าได้ครับในสปป.ลาวก็ว่าได้ครับ แม่แทงเข่าขวาสวยแต่ว่าทางด้านของแอดดำเดินไม่หยุด กระแทกหมัดขวาเจอแข้งขวาของเจ้าเดชฝั่งโขงครับ ตีเข่าขวาครับแอดดำตีซ้ายตีซ้ายครับโอ้โหแล้วห่มตีซ้ายครับประสบการณ์งัดออกมาแล้วครับตอนนี้แอดดำครับ ดูเขาได้เปรียบแล้วเขายังเดินครับแม่เดชฝั่งโขงแกไม่เดินครับ คือพอทำได้แล้วไม่เดินครับมันขาดความต่อเนื่องครับแอดดำวางแข้งซ้าย แข้งซ้ายครับแอดดำครับ แทงเข่าขวาไปครับเดชฝั่งโขง ก็เหมือนทำหยุดหยุดแหละครับไม่ต่อเนื่องครับ กรรมการบุญพาแยกออกมาครับ ผลักออกวางแข้งซ้ายครับทางด้านของแอดดำ กระแทกหมัด 1-2 ครับมีหมัดคอยขู่ซ้ายหลุดเจอขวาของเดชฝั่งโขงครับ หมดยก4ครับ มวยคู่นี้นี่ลูกพี่อย่างหมาน้อยอุดรผู้ชงจิตขยันหรือว่าเจ๊ปุ๋ยสอศิริลักษณ์นี่นั่งดูแบบเป็นกีฬาครับ นั่งดูแบบเป็นกีฬาเลยครับไม่ออกอาวุธครับเพราะว่าอาวุธนำบทตั้งแต่ยอดวิทยาสอศิริลักษณ์ที่พลิกแพ้ช้างเผือกสอสมหมายแล้วนะครับครบ5ยกเป็นต่อแต่กรรมการไม่ชูมือครับชูมือฝั่งตรงข้าม ช่วงนี้ต้องบอกว่ากรรมการลุมพินีออกแนวแกว่งๆครับโอ้โหเจอกำปั้นขวา ยกสุดท้ายครับ50ช่วงตัวครับอยู่ที่ทางด้านของแอดดำทีเด็ด99นะครับได้เปรียบ เดชฝั่งโขงนี่แม่เดินเดินหยุดหยุดกระปิดกระปอยครับ นี่แหละครับชกเกร็งมากไปหน่อยฮะอ้าวแข้งซ้ายครับแอดดำครับ พยายามจะฮุกซ้าย เจอแข้งซ้ายของแอดดำครับความหมัดจะถึงแข้งก็มาก่อนซะแล้วพ่อเจ้าประคุณ กำปั้นขวาครับ สั้นกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับช่วงแขนกับช่วงขานี่มันสั้นกว่ากันเยอะอยู่แล้ว แอดดำนี่ต่อยคมกว่าซะด้วย วางแข้งซ้ายครับ แตะนวมสงบศึกแล้วครับ ก็ยังไม่ท้อนะครับเดชฝั่งโขงครับ ยังพอมีความหวังอยู่ครับ ถ้าเกิดได้สักนับนี่รับรองครับสำเพ็งไหมครับ โอ้โหหมัด 1-2 ของแอดดำครับคุณภาพดีกว่าแล้วครับตอนนี้คือเห็นหมดแล้วครับอาวุธของเดชฝั่งโขงครับ มายังไงเห็นหมดแล้ว ชูกำปั้นมั่นใจแล้วครับ ก็ไม่ค่อยถนัดหมัดด้วยครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้ค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดครับขึ้นมานี่ได้เปรียบนะครับเดชฝั่งโขงนักชกจากสปป.ลาว แต่ชกไปชกมานี่แอดดำค่อยๆกินไปทีละนิดกินไปทีละนิด สุดท้ายครับ พ่ายไปสบายครับเดชฝั่งโขงสศิริลักษณ์กรรมการนี่ทิศทางตรงกันครับ49-47ครับแอดดำชนะไทยรัฐดิษฐาพรพงษ์พันธ์รัตนสุนทรและสินชัยรัศมีเฟื่อง